สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF073 EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายเป็น EP 7 เสื้อตัวนี้นะคะ ที่พี่เมย์ทำออกมาทั้งหมดจะเรียงลำดับตาม EP ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 7 นะคะ EP 1 จะเป็นการแนะนำข้อมูล แนะนำอุปกรณ์ สอนคำนวณวิธีถักนะคะ แล้วก็เริ่มถักฐานคอทั้งหมด 12 ลาย ฐานคอ 12 ลายที่เราเริ่มถักเราจะเริ่มถักตรงนี้นะ นับมา 12 ลาย แล้วพอ EP 2 จะเป็นคอช่วงที่ 1 ตั้งแต่แถว 2 ถึงแถวที่ 13 จะไล่เรียงมาอย่างนี้ค่ะ พี่จะทำออกมาเป็นช็อต เป็นช็อต เป็นช็อตแบบนี้นะคะ ให้เราตาม EP 3 คอเสื้อช่วงที่ 2 จะปิดงานลายช่วงแรกก็คือประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคอนะคะ ตั้งแต่เริ่มมันจะมี 3 EP ให้คุณค่อยๆดูนะคะ เพราะว่าจุดยากของมันก็คือการเพิ่มช่วงลายตรงโซ่ตรงนี้ ถ้าหลุดจากลายช่วงนี้แล้วที่เหลือก็ไม่ยากแล้วค่ะ EP 4 นะคะ EP 4 จะเป็นการถักลงมาเพื่อให้ถึงตรงรักแร้ วิธีวัดว่าเราสามารถเชื่อมรักแร้ได้หรือยังนะคะ ให้วัดจากแนวทะแยงตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้ ทะแยงแบบนี้นะคะ มาถึงตรงรักแร้ ถ้า 20 เซนใส่สบายๆนะคะ ถ้า 22 เซนเนี่ยใส่หลวม ถ้าคุณเป็นคนที่มีหน้าอกมีเนื้อตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตรงแขนเยอะนะคะ เวลาเชื่อมต่อตรงนี้ให้เพิ่มลายตรงใต้รักแร้ แต่ถ้าคุณเป็นคนรูปร่างค่อนข้างเพรียวนะคะ ตรงนี้สามารถเชื่อมนิดเดียวก็ได้ค่ะ แล้วแขนมันออกมามันจะไม่บานมาก ถ้าเรามีการเพิ่มตรงใต้รักแร้นะคะ สิ่งที่จะได้มาก็คือหน้าอกจะใหญ่ขึ้นและแขนคุณจะกว้างขึ้นด้วยนะ EP 5 พี่เมย์สาธิตวิธีการถักแขนเสื้อ แขนเสื้อเราก็จะต่อออกมาตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับความยาวได้ตามชอบนะคะ เป็นยาวถึงศอกก็ได้ หรือ3ส่วน4ส่วน หรือเป็นแขนยาวก็ได้นะคะ ถักลงมาจนถึงความยาวตามต้องการแล้วเก็บริมด้วยลายพัด ริมตรงนี้นะคะ ที่เป็นตรงแขนกับริมตรงชายเสื้อข้างล่างตรงนี้ พี่จะใช้ลายเดียวกันนะคะ เงื่อนไขก็คือจำนวนห่วงตรงที่เราจะเริ่มจำนวนรวมจะต้องหารด้วย2ลงตัวนะคะ EP 6 จะเป็นการเก็บริมคอเสื้อค่ะ คอเสื้อจะอยู่ด้านบน ถ้าใครไม่ชอบให้คอมันตื้นขึ้นก็สามารถเก็บได้เลยที่แถวที่1นี้นะคะ ถ้าชอบให้คอตื้นก็สามารถเพิ่มขึ้นได้อีก ความสูงของคอปรับได้ตามชอบนะคะ ตรงนี้จะมีเทคนิคของการเก็บคอไม่ให้คอมันกว้างมากให้ดูนะ EP 7 เป็นภาพรวมนะคะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ใช้ไหมคอตตอนนะคะ เป็นคอตตอนเงาไม่ตีเกลียวนะคะ เส้นขนาดเบอร์ 20 ไหมที่สามารถทดแทนได้ก็เป็นเส้นเบอร์ 20 ทั่วไปนะคะ ถ้าคุณใช้ไหมเส้นเล็กกว่า สิ่งที่จะต้องแก้ไขก็คือตรงคอตรงนี้ จำนวนลายคุณจะต้องเพิ่ม ถ้าไหมมันใหญ่กว่าต้นแบบนะคะจำนวนดอกอาจจะต้องลดลง เงื่อนไขก็คือให้คุณสวมศีรษะคุณผ่านก่อนนะคะ แล้วจำนวนดอกตรงนี้นะ ดอกที่นับตรงนี้ค่ะ ที่นับทั้งหมดตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่นะคะ มันถึงจะแบ่งข้างหน้ากับข้างหลังได้ ไหมที่พี่เมย์ใช้ไปนะคะ ใช้สำหรับเสื้อตัวนี้ใช้350กรัมค่ะ เข็มเป็นเข็ม2มิล ความยาวตั้งแต่หัวไหล่จนถึงชายเสื้อตรงนี้นะคะ55เซน รอบอก100เซนค่ะ เสื้อตัวนี้ ลายที่ทำให้ดูไม่โป๊นะคะ ก็คือตรงช่วงลายตรงตัวตรงนี้ ถ้าใครไม่ชอบตรงลายตรงกลางก็สามารถปรับได้นะคะ ข้างในพี่มีแนะนำลายตรงนี้เราสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลายที่ค่อนข้างฟิกสำหรับเสื้อตัวนี้ก็คือช่วงบน ดูรายละเอียดได้ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 7 เลยนะคะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ